สวัสดีที่แฟนหวยทุกท่านอ่ะ มื้อนี้ เดี๋ยวเลขมาเป็นชุดตาราง จะ จักสิมาจัก จบ คิดไปตามสูตร อืม เอาเบิ่งชุดสรุปว่าเลขสิเข้าบ่ คัดจากเลขเด่น ให้ได้ และ ส่วนตัวก็มักหนึ่งแปดสามแหละเพราะว่า เลขคัดมาได้หนึ่งแปดสาม ตัวกันกับสี่แปดสามข้างล่างนี่ เป็นเลขหนึ่งจักสิเข้าบ่ดอก เอาฝากไว้เนี่ย มื้ออื่น เล็กๆน้อยๆไปนะ ซื้อพอได้ลุ้น มีคำเตือนให้อยู่ตามกฎของ YouTube อืม โอเคโอเคเอาส่ำนี้ก่อนเนาะ อ่าๆเขามีแฮงบ่หลายปานใด